เลยหลังให้ก็เลย
อ่านี่
วาสนาเราอ่ะเราจะได้เข้ากองอ่ะ
อ่ามา พาหลวงปู่มาเสี่ยมมาเยี่ยมชมบ้านพี่เลาะนะฮะ
เลยได้
นี่ครับหน้าต่างนะฮะอ่าเป็นหน้าต่างนี่หน้าต่างเป็นแบบนี้ครับเวลาเปิดจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่
หน้าต่างโบราณ
อ่าหน้าต่าง
สมัย
นี่ฮะ
ปู่ย่าตาทวดก็งี้แหละ
อ่านี่พา
อยู่วัด
นี่พาหลวงปู่มาบ้านนี้วันนี้นะ อ่าพาหลวงปู่มา นี่นะฮะอ่า
มีเงินซื้อไม่ได้ผมบอกให้
ครับ อ่า
พูดอะไรแค่นั้นแหละ
อ่าเนี่ย
เอาก็คิดดู ราคา ถูกกว่าไอ้ด่านเกวียนด่านเกวียนเป็นปูนเป็นบล็อกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่นี่มันบล็อกไม่ได้มันแก่
อ่า เออใช่
ครับเนี่ย นี่มา
จะถามด่านเกวียนก็หมื่นกว่าบาทอันนี้ก็หมื่นกว่าบาท
บ้านพี่ร็อกนะครับล็อกกี้นะฮะอยู่ที่อำเภอปราสาทนะฮะเนี่ย
โอ้สุด
เดี๋ยวนี้
หน้าต่างนะครับนี่คือเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะหน้าต่าง
หมื่น
เวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้
แค่หนึ่งก็ขายหมื่นห้าแต่เขาลดให้หมื่นเอ็ดเลยนะ ก็ สองบานก็ แปดพันได้ลดก็เลยนะ
ไหนสองบานไหนพี่
เนี่ยหนึ่งสองไง
เนี่ยแปดพัน
ไม่ส่วนลดส่วนลด
อ๋อทั้งหมดเท่าไหร่ราคา
เขาตั้งไว้หมื่นห้าเขาลดเหลือหมื่นเอ็ดไง
โอ
เกือบ้สองหมื่น
สุดยอดครับสุดยอดนี่เป็นหน้าต่างห้องพระนะครับ อ่านี่ฮะนี่นี่ก็สายบุญอีกคนหนึ่งครับ นี่สายบุญ นะฮะ อ่านี่สายบุญ นะครับนี่อ่า
เมื่อคืนก็ห้อยหลวงปู่สวงไว้มันตัดมันสูง
เอาวัดไหน
นี่ฮะ
ก็วัดนั่นแหละ
วัดไทยเหรอ
ครับ เข้าไป
เนี่ยเจ้าของบ้าน
คุยกับหลวงพ่อว่ามีคนอยากได้ก็เลย
อาจารย์พูดไง
นี่ครับ
เปิดให้มาไม่ได้ติดตั้งหรอก
อ่า
มีนายอะไรเขาว่ามานายอยากได้ก็ส่งให้
นี่นะเจ้าของบ้านให้ชมนะฮะนี่ก็เป็นสายลูกศิษย์หลวงปู่สวงเช่นกันนะฮะ นี่เป็นพระกริ่ง จักรพรรดิสองแผ่นดินนะฮะ นี่ฮะ โอ้ตอนนี้แสงไม่ได้เดี๋ยวจะไปชมชมชัดๆนะฮะ อืมนี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ก็ตามด้านของท่านแหละนี่ พระกริ่ง เจ้าสัวแผ่นดินนะฮะหลวงปู่สวง นะนี่ชมดูนะ